โอ้โห
เป็นคู่ที่ 5 ในรายการนะครับ ระหว่างพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์น้ำหนัก 111 ปอนด์กับพรสวรรค์มนต์สวรรค์ทองราชาน้ำหนักเท่ากัน 111 ปอนด์นะครับ ประวัติย่อๆของนักมวยทั้งคู่ เชิญคุณสมมาตรก่อนครับ
สำหรับประวัติย่อๆของ พิชิตน้อยเดี๋ยวคุณสุพงษ์จะเรียนให้ทราบเรามาดูกันก่อนครับเดี๋ยวว่าจะเรียนประวัติลงซะก่อนครับพิชิตน้อยนั้นหมัดซ้ายหนักนะครับ ไม่ต้องดูน้องชายของพิชิตศิษย์บางพระจันทร์แชมเปี้ยนโลกนั่นละคนเดียวกัน ดูกันครับ มนต์สวรรค์นั้นจะป้องกันหมัดได้หรือไม่
พิชิตน้อยเป็นน้องชายแท้ๆของพิชิตศิษย์บางพระจันทร์แชมป์โลกคนที่ 16 ของประเทศไทยนะครับ
ครับหมัดซ้ายนั้นจับตาดูครับเหมือนพี่ชายยังไงอย่างนั้นเลยมนต์สวรรค์จะเป็นบังโก้ไหมบังโก้แล้วครับบังโก้หรือเปล่า ลงไปเลยพิชิตน้อยต่อยครับเป็นชุด เป๋แล้วครับมนต์สวรรค์ เป๋แล้วครับ นับเลยครับ กรรมการระดมนะบางช้างนะครับ นับ ผมบอกท่านผู้ชมแล้วบอกจับตาดูให้ดีพิชิตน้อยนั้นหมัดซ้ายไม่ใช่ธรรมดา เตะครับเตะล่างด้วยต่อยอีก จับครับ กรรมการระดมจับเลยยกแรกเท่านั้นเอง
โอ้โห
เห็นแววนะคุณสุพงษ์
ครับ
หมัดนั้นหนักจริงๆ
อย่างนี้ หมัดหนักจริงต่อยได้แรงมากนะครับ
ครับ ซ้ายตายขวาสลบครับ
เดี๋ยวคงจะมีภาพช้านะฮะเชิญคุณสมมาตรครับ
ครับนี่ครับภาพช้าที่เห็นหมัดซ้ายของพิชิต ศิษย์บางพระจันทร์น้องชายของแชมป์โลกเตะตัดล่างเป็นการหลอกทางด้านมนต์สวรรค์สุดไปเลยนะฮะ
นี่จุดนี้นะฮะ
แล้วก็ตามด้วยอีซ้ายนะครับลูกนี้ครับเฉียดไป ตามด้วยอีกทีหนึ่ง อีซ้ายตุกนี้เข้าคางครับ กรรมการระดมต้องรีบโบกมือเลยครับ เพราะขืนต่อยไปแล้วมนต์สวรรค์อาจจะเสียศูนย์
ครับที่เห็นพิชิตน้อยน้องชายของพิชิตนะครับแล้วก็แนวโน้มจะไปชกสากลโอ้โหหนักเหลือเกินลูกนี้
ครับ
อ้าวเอียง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 ยังไม่ลงยังไม่ลง ว่าเหลือเกินนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวายิงเข้าไป มนต์สวรรค์ปิดบนเจอล่างปิดล่างเจอบนโอ้โหโดนอย่างนี้ก็เรียบร้อยที่คุณสมมาตร
ครับ ครับพี่ชายนั้นหมัดผีสิงนะครับ สำหรับพิชิตนั้นยังไม่มีสมญานามว่าหมัดอะไร
แหมหมัดผีบอก
เอาละครับผีบอก
หมัดผีบอกสมัยก่อนกาชาติชายรัตนสิทธิ์คุณสมมาตร
ครับ ดูครับดูกันแม่นๆนะครับดูหมัดซ้ายอันทรงพลังของพิชิตน้อย นี่แหละครับต่อยเข้าไปนี่แต่ละหมัดนั้นสั่งได้เลยนะครับเนี่ยหมัดนี่ครับซ้าย ตามด้วยอัปเปอร์คัตขวาอีกทีเดียวจบนะครับ มนต์สวรรค์หงายเก่งลงไป
เปิดก็